ครับท่านผู้ชม ทำไมผมเพิ่งบอกว่าฉีดยาฆ่าหญ้าแล้วไม่ตายนะครับท่านผู้ชม อันนี้ผมให้มาดูกันก่อนนะครับ อันนี้ผมสั่งซื้อมานะครับให้ให้ให้ดูกันก่อน ผมสั่งซื้อมาซื้อมาเป็นลังเลยนะครับ ลังนึงเนี่ย <coughs> ผมสั่งซื้อมามัน หกแกลลอนนะครับหกแกลลอน ท่านผู้ชมนี่ผมก็ใช้ไป หลายละก็เหลืออยู่เหลืออยู่สองแกลลอนนะครับนี่ผมก็ให้ดูที่ผมสั่งซื้อมานะครับ เพราะ ผมไม่ได้ซื้อทีละแกลลอนนะครับซื้อทีละแกลลอนเนี่ยมันแพงนะครับ เลยผมซื้อมาเป็น ทีละ หกแกลลอนเลยนะครับ อันนี้คือนี่ผมจะจับให้ดูกันเลยนะครับท่านผู้ชม อันนี้คือไกลโฟเซตนะครับ อันนี้คือไกลโฟเซตแล้วผมให้มาดูอีกลังนึงนะครับ ลังนี้นะครับลังนี้ก็เหมือนกันนะครับลังนี้ผมก็ให้ดูช่องนะครับ ก็มีหก หกแกลลอนนะครับแต่ก็ยัง ก็ยังเหลือสองแกลลอนเหมือนกันนะครับ ทีนี้ผมจะเอามาให้ดูกันนะครับถอดออกจากลังไปดูเลยมัน มันจะแตกต่างกันตรงไหนแล้วมัน มันเป็นอย่างไรถึงฉีดยา ฉีดฆ่าหญ้าแล้ว มันไม่ตายนะครับนี่ก็ผมจะเอาออกมาดูกันเลยนะครับที่เป็นลังนะครับท่านผู้ชม ก็ในอีกแกลลอนนึงนะครับ เดี๋ยวอันนี้ผมอยู่ตรงนี้มันอยู่ในที่มืดนะครับมันอาจจะไม่ชัดเจนมันอยู่ในที่เก็บของนะครับเพราะฉะนั้นมันต้อง เก็บให้ มิดชิดนะครับ ครับทีนี้ผมเอาออกมาที่แจ้งแล้วนะครับท่านผู้ชม แต่ผมไม่ไม่ขอพูดนะครับผมไม่ขอพูดว่า ยาสองตัวเนี้ย มันฆ่าหญ้า เหมือนกันแต่มัน ต่างกันอย่างไรนะครับอันนี้ผมไม่ขอพูดเพราะผมทำคลิปไปแล้วนะครับ ถ้าท่านผู้ชมยังไม่เข้าใจก็ อยากจะรู้ก็ให้เข้าไปดูนะครับระหว่างยาสองตัวเนี้ยนะครับ มันฉีดยาฆ่าอะไรไว้มั่งนะครับผมเคยทำคลิปไปแล้วไม่ไม่ใช่ว่าแค่ยาสองตัวนี้นะครับที่กำจัดวัชพืชเนี้ย หรือฆ่าหญ้าเนี่ยมันมียาตัวไหนมั่งก็ให้เข้าไปดูนะครับ ก็พิมพ์คำว่าซ่องเกษตรตามใจ นะครับก็พิมพ์คำนี้นะครับ แล้วท่านผู้ชมก็ไปเลือกดูเอานะครับท่านผู้ชม ผมผมจะไม่ขอพูดนะครับ มันฆ่าหญ้าเหมือนกันแต่มันแตกต่างกันตรงไหนนะครับ ถ้าพูดไปมากบางทีก็งงนะครับท่านผู้ชม ก็จะงงนะครับ แล้วทีนี้ ผมมาสงสัยละนะครับท่านผู้ชม ผมมาสงสัยละว่ายาตัวเนี้ยผมไปฉีดยาฆ่าหญ้า มันทำไมไม่ตายนะครับมันมันทำไมไม่ตาย ผมก็ ซักเอะใจละนะครับ ปกติผมก็ใช้อยู่ประจำนะครับแล้วก็ใช้อยู่ปป ปริมาณเท่าเดิมนะครับท่านผู้ชมปริมาณเท่าเดิม ก็ผมใช้ สี่ร้อยซีซีนะครับ สี่ร้อยซีซี ต่อน้ำ ยี่สิบห้า ลิตรนะครับก็เครื่องสะพายหลังเราเนี้ยนะครับท่านผู้ชมที่ใช้เครื่องยนต์เนี้ยนะครับ มันบรรจุได้ยี่สิบห้าลิตรผมก็ใส่ ไปสี่ร้อยซีซีนะครับ แต่ปรากฏว่าหญ้าเหลืองหน่อยเดียวนะครับท่านผู้ชม ผมก็หญ้าเหลืองหน่อยเดียว ก็ผมก็เอะใจแล้วเอ๊ะ มันไม่เคยเป็นอย่างนี้นะครับเพราะผมก็ยังใช้อยู่ แต่ทีนี้จุดสำคัญมันมันอยู่ที่ตรงนี้นะครับท่านผู้ชม ท่านผมก็อยากจะให้ท่านผู้ชมได้ใส่ใจนะครับได้ใส่ใจสักนิดนึงนะครับท่านผู้ชม ว่าท่านผู้ชมจะซื้ออะไรก็แล้วแต่นะครับจะซื้ออะไรก็แล้วแต่ท่านผู้ชม จะซื้ออะไรก็แล้วแต่ ให้ท่านผู้ชมตรวจสอบนะครับ ตรวจสอบ อย่างน้อยๆนะครับอย่างน้อยๆก็ดูที่ วันเดือนปีพี่ วันเดือนปีที่ผลิตนะครับวันวันเดือนปีที่ที่ผลิต แล้วก็วันเดือนปีที่หมดอายุนะครับ แล้วทั้งที่ผมก็เคยมีมีมีประสบการณ์มาละนะครับยาตัวเนี้ยนะครับยายายาตัวเนี้ย ผมขอย้อนหลังไปก่อนนะครับเผื่อว่าให้ท่านผู้ชมจะได้เข้าใจ นะครับ ว่ามันเป็นไปได้อย่างไรนะครับ เมื่อน่าจะประมาณปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบแปดน่าจะประมาณนั้นนะครับ อันนี้ผมผมไม่แน่ชัดว่ามันปีพศเท่าไหร่นะครับ ว่าว่ามันปีพศเท่าไหร่ มีทางรัฐบาลนะครับ ผมยังจำชื่อขึ้นใจได้ชัดเจนเลย ตอนนั้น นะครับที่เป็นรัฐมนตรีนะครับ ว่าการเกษตรเนี้ยนะครับเกษตรและสหกรณ์เนี้ยนะครับคือมนัญญาไฮเศษนะครับมนัญญาไฮเศษ แล้วเขาสั่งแบน เขาสั่งแบนกลุ่มสารเคมีมาสามตัว นะครับถ้าผมพูด ตรงนี้ท่านผู้ชมก็คงจะร้องอ๋อละนะครับ สั่งแบนมาสามตัว คือหนึ่งยาฆ่าแมลง คือ คอ ไพรีฟอร์ด อันนี้ยาฆ่าแมลงนะครับ แล้วทีนี้ยากำจัดวัชพืชหรือยาฆ่าหญ้านะครับ ก็มี นะครับ พาราคอตนะครับพาราคอตเอ๊ะหลายคนก็ยังนึกไม่ออกนะครับ ก็คือ กามม็อกโซนนะครับตอนนั้นนะครับท่านผู้ชมกามม็อกโซนแต่ชื่อสามัญเขา มันจะเป็นคำว่า พาราคอตนะครับ แล้วหนึ่งในนั้นก็อีกตัวนี้ตัวหนึ่งนะครับ อีกตัวนี้ตัวหนึ่งนี่ แต่ตัวเนี้ย ก็โดนแบนไปนะครับโดนแบนไปช่วงนั้นนะครับช่วงนั้นนะท่านท่านผู้ชมก็คงจะรู้ ที่ ทางร้านค้าทางโกดังเขาสต็อกไว้เนี่ยนะครับจากราคาสามร้อยกว่าบาทเนี่ยนะครับ พุ่งขึ้นไปแปดร้อยเป็นพันเลยต่อหนึ่งแกลลอนนะครับท่านผู้ชม จำได้ไหม พอเขาห้ามปั๊บสั่งแบนปั๊บ เขาสั่งไม่ให้จำหน่ายนะครับทีนี้มันค้างสต็อกเขาอยู่เขาเอาไปซ่อนนะครับเขาเอาไปซ่อนเพราะจะโดนตรวจถ้าตรวจ ตรวจเจอจะโดนปรับนะครับ ทีนี้ก็พวกร้านค้าได้ฉวยโอกาสขึ้นราคาเลยนะครับ แล้วทีนี้ทำไปทำมา เขามาอนุโลมให้ใช้ตัวนี้นะครับยังพอให้ใช้อยู่ นะครับ ก็จนออกมาถึงปัจจุบันนะครับ แต่ฮาลาคอร์ดนี่ไม่มีนะครับไม่ไม่ไม่มีแต่ผมก็เห็นแววๆออกมาเนี่ยจะมันใช่หรือเปล่าไม่ทราบผมผมไม่ได้ใช้นะครับ แต่ทีนี้ผมขอย้อนหลังนี่ไปอีกนิดนึงนะครับท่านผู้ชม ในเมื่อเขาเขาสั่งห้ามขาย ไปค้างสต็อกอยู่เขาก็เอาไปซ่อนนะครับ เขาก็เอาไปซ่อนเขาไว้นะครับ แต่อาจเขาจะเอาไปซ่อนเอาไปเก็บไว้ดีหรือเปล่าไม่รู้นะครับตรงเนี้ยนะครับผมเคยไป ซื้อมาทีนึงหมดอายุไป สี่ห้าปีนะครับสี่ห้าปี อันนั้นผมซื้อมามาเป็นกะลอนคือที่ร้านค้าที่บ้านผมเนี้ยนะครับไม่ไกลจากบ้านผมเนี้ย หมดอายุไปสี่ห้าปีเลยนะครับท่านผู้ชม สี่ห้าปีเลย แล้วคำว่า หมดอายุเนี่ยสารเคมีเนี่ยมันเกี่ยวกันไหมนะครับมันเกี่ยวนะครับท่านผู้ชมคำว่าหมดอายุเนี่ยคุณภาพมันเสื่อมนะครับไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่คุณภาพมันเสื่อมนะครับ เพราะฉะนั้น เขาไม่จำกัดให้ บอก วันเดือนปีที่ที่ผลิตนะครับท่านผู้ชม ผมผมให้ดูกันนะครับไม่งั้นเขาจะไม่จำกัดให้ตัวนี้นะครับ เพราะฉะนั้นต้องให้มีวันเดือนปี ที่ผลิตและหมดอายุนะครับและหมดอายุ แต่บังเอิญผมก็ไปเจอ แต่ผมก็มาเจอนี่อีกนะครับผมก็ไม่เอะใจแล้วผมก็มาดูนี่อีกมันน่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับมันน่าจะเป็นอย่างนั้นท่านผู้ชม มันน่าจะเป็นอย่างนั้น เพราะ มัน หมดอายุนานเนี่ยนะครับ มันคุณภาพมันมันมันก็เสื่อมไปนะครับ แต่ผมขอย้อนหลังไปก่อนนะครับท่านผู้ชม เมื่อกี้ผมไม่ได้บอก อันนี้ที่ผมสั่งซื้อมาเนี่ยหกแกลลอนเนี่ยมันถูกถูกมากเลยนะครับผมผมเลือกที่ที่ถูกที่สุดแล้วนะครับท่านผู้ชม หกแกลลอนเนี่ยรู้สึกว่าผมสั่งซื้อมามันมันแค่พันแปดกว่าๆเองนะครับท่านผู้ชมยังยังไม่ถึงสองพันนะครับ ถ้ารวมค่าส่งแล้วก็รู้สึกว่ามันจะค่าส่งนี่สองร้อยกว่าบาทหรือสามร้อยกว่าบาทเนี่ยนะครับท่านผู้ชม สามร้อยกว่าบาทหรือสองร้อยเนี่ยอันนี้ผมจำไม่ได้นะครับ แต่ทีนี้ผมผมมาดูนะครับแล้วผมก็จะให้ท่านผู้ชมมาดู แต่อันเนี้ยนะครับมีวันเดือนปี บอกนะครับ แต่ไม่มีตัวเลขบอกนะครับนี่ผมให้ท่านผู้ชมดูดูกันชัดๆมีไหมครับ พิมพ์คำว่าวันเดือนปีพศที่ผลิต เนี่ยเห็นไหมครับ แต่ไม่มีตัวเลขบอกว่า ผลิตวันที่เท่าไหร่เดือนไหนไม่มีนะครับท่านผู้ชม อันนี้ แต่ปกติเขาต้องให้ระบุนะครับ แต่อันนี้มีนะครับอันนี้มี แต่ผมก็ยังไม่ไม่เข้าใจนะครับนี่เห็นไหมครับอันมีอันนี้มีแต่ว่า มันเป็นตัวเลขยังไงก็ไม่รู้อันนี้ผมยอมรับว่าเรียนมาน้อยนะครับแต่ผมก็ยังไม่เข้าใจนี่ให้ท่านผู้ชมไปดูเอา ผมยังดูไม่ออกนะครับนี่ มันก็อยู่เนี่ยนะครับ วันเดือนปีที่ผลิตเนี่ยนะครับท่านผู้ชมแต่ตัวเลขออกมาอย่างเงี้ยนะครับ อันเนี้ย แล้วเนี้ยหนึ่งสาเหตุที่หญ้าไม่ตายนะครับผมบอกได้เลยว่ายาเนี้ย มันเป็นยาที่เก่าเก่ามากๆเลยผมว่าอย่างน้อยเนี่ยหมดอายุมาไม่ต่ำห้าปีนะครับ แล้วผมมาเปิดเปิดตรงฝาเนี่ยนะครับท่านผู้ชมรู้สึกว่ามันจะเป็นแบบ เป็นสาเกลือเขาเรียกสาเกลือหรือเป็นเม็ดๆเนี่ยนะครับท่านผู้ชมเนี่ยแสดงว่าหมดอายุแล้วหมดอายุนานละถ้ามัน ถ้าไม่หมดอายุนานมันจะไม่เป็นนะครับที่มันเกาะที่ อยู่ตรงข้างในเนี่ยนะครับมันมันเป็นเม็ดละนะครับ เพราะฉะนั้น ผมก็อยากจะให้ฝากให้ท่านผู้ชมและพี่น้องเกษตรกรเนี่ยนะครับ เราในฐานะผู้บริโภคนะครับผู้บริโภคเนี่ย เราควรเอาใจใส่นะครับ ในเมื่อเราเสียเงินไปแล้ว เราต้องให้ได้ของ คุณภาพนะครับให้ได้คุณภาพที่ดีนะครับ อันนี้ผมซื้อมาผมก็ไม่ได้ดูนะครับถ้าจะว่าความสะเพร่าของผมก็ว่าได้นะครับ เขาแต่กำหนดแล้วสั่งซื้อมาเนี่ยมันก็สามารถคืนสินค้าได้ภายในเจ็ดวันนะครับแต่อันนี้อันนี้ผมก็ไม่ได้ดูนะครับ เพราะของเก่าผมมีเหลืออยู่มันเป็นเดือนๆแล้วผมเพิ่งมาเปิดดูแล้วมาไปทดลองใช้นะครับแล้วผมผมถึงถึงรู้นะครับท่านผู้ชมเพราะผมไปฉีดยาฆ่าหญ้าแล้วมันไม่ตายนะครับ แต่ถ้าตามหลักที่จริงแล้วอันนี้ผมให้มาดู ตัวยาขวดนะครับท่านผู้ชมนี่เห็นไหมครับอันนี้ชัดเจนเลยเห็นไหมครับ เนี่ย ถ้าไม่งั้นก็ให้ท่านผู้ชมไปซูมดูนะครับเนี่ย วันเดือนปีที่ผลิตแต่อันนี้เขาไม่ได้บอกแค่วันหมดอายุนะครับ เนี่ย สิบหกศูนย์ห้าหกแปดนะครับอันนี้ก็หมายความว่าวันที่สิบหก เดือน พฤษภาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับท่านผู้ชมอันนี้ นี่มันจะชัดเจน แต่ทีนี้ในเมื่อถ้าเขาไม่บอก วันที่หมดอายุนะครับท่านผู้ชม แต่ถ้าบอกอย่างเงี้ย เราเรารู้ได้ทันทีเลยแต่ผมจะมาบอกอย่างนี้อีก แต่มีหลายคนไม่รู้นะครับมีหลายคนไม่รู้แต่เรารู้วันผลิตแล้ว แต่เราไม่รู้วันหมดอายุนะครับ วันหมดอายุ ให้ท่านผู้ชมนับตัวนี้นะครับนับจากวันที่เขาผลิตมานี่ เป็นสารเคมีหรือเป็นยาอะไรก็แล้วแต่นะครับที่เป็นยาน้ำเนี่ยนะครับหรือเป็นยาที่คนกินก็แล้วแต่นะครับ นะครับอันเนี้ย ไม่ว่ายาฆ่าแมลงหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับถ้าเป็นน้ำมันจะอยู่ได้แค่ได้สามปีนะครับสามปีท่าน ท่านผู้ชม ถ้าเรารู้วันเดือนผลิตมาแล้วเราก็ไปดูเอานะครับอันนี้มันมันก็หมดอายุก็นับไปนะครับสามปี หกแปดก็ หก หกแปดก็เจ็ดหนึ่งนะครับ ก็พฤษภาเจ็ดหนึ่งนะครับอันนี้อันอันนี้ก็หมดอายุนะครับ เพราะฉะนั้นท่านผู้ชมได้รู้ไว้เลยว่า สารเคมีหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เป็นน้ำมันจะอยู่ได้ประมาณ สามปีนะครับแต่ถ้าเป็นผง อยู่ได้ห้าปีนะครับ มันต่างกันนะครับท่านผู้ชม อันความเป็นผงมันเป็นแห้งอันนี้มันเป็นน้ำนะครับ อันนี้ก็ฝากกันนะครับท่านผู้ชม ในเมื่อเราเสียตังค์ไปแล้วอันนี้ผมก็ไลน์ไปบอกร้านแล้วนะครับ ร้านก็ไม่ยอมรับเขาก็บอกว่า ไม่ได้ดูนะครับก็เด็กมันแพ็คนะครับในนี้ก็เป็นข้ออ้างของเขานะครับท่านผู้ชม แต่อย่าลืมว่าทุกอย่างเนี้ยนะครับ ถ้าท่านผู้ชมมีโอกาสได้รับสิ่งของแล้วถ้าสั่งซื้อทางออนไลน์มาเนี้ยให้ให้เปิดดูเลย เพื่อความแน่ใจนะครับถ้ามันไม่ตรง ตรงปกเราเนี้ยไม่ต้องรับนะครับไม่ไม่ไม่ต้องรับเลย ส่งของตีกลับนะครับให้ให้ให้เขาเอากลับไปเลยนะครับ ก็ให้อยู่ตามเงื่อนไขเขาก็แล้วกันนะครับ มันไม่ว่าเราซื้อตามร้านค้าตามบ้านก็แล้วแต่นะครับเพราะเขากำหนดให้อยู่แค่อาทิตย์เดียวนะครับ แล้วทีนี้ ถ้าเราไม่พูดนะครับถ้าเราไม่พูดขึ้นไปเนี่ย มันก็เหมือนกับเราไปส่งเสริมเขานะครับท่านผู้ชม เราเสียเงินไปไม่พอแล้วเหมือนกับเราไปช่วยส่งเสริมเขาที่ เขาขายของให้เราไม่คุณภาพเนี่ยคนอื่นไปซื้อมันก็เป็นอย่างนั้นนะครับ แต่ถ้าเรารู้แล้วต่างคนต่าง กระตุ้นหรือ ไปทางผู้ประกอบการหรือทางร้านค้าขายเนี่ยนะครับ เขาต่อไป <coughs> เนื่อเมื่อเขาไม่มีความเชื่อมั่นแล้วเขาก็อาจจะ ขายสิ่งของไม่ได้เพราะ สินค้าที่เขาจำหน่ายอยู่มันไม่ได้คุณภาพนะครับเพราะฉะนั้นก็ ให้ให้ให้ช่วยกันดูดูแลนะครับให้ให้ช่วยกันเอา ดูแลเอาใจใส่เรื่อง ไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับเป็นอาหารการกินอะไรก็แล้วแต่นะครับเพราะฉะนั้นเขาถึงบอกว่าให้ดูวันเดือนปี ที่ผลิตและวันที่หมดอายุนะครับ แล้วเพื่อเราจะได้ ได้สิทธิ์ที่เราเสียเงินไปและ มันจะได้ให้ความเป็นธรรม กับอีก ที่ที่เขาจะต้องซื้อที่เขาต้องจ่ายเงินจะได้ไม่ต้องเหมือนเรานะครับ เพื่อความเป็นธรรมนะครับเพื่อความเป็นธรรมและเพื่อความถูกต้องนะครับ อันนี้ก็ขอฝากกับท่านผู้ชม และพี่น้องเกษตรกร ไว้ด้วยนะครับอันนี้ เหตุผลนะครับผมผมให้มาดูละนะครับเราเราอย่าได้ละเลยและ ชะล่าใจนะครับ นี่ผมก็ เสียเงินไปก็แทบจะว่า ถ้า ผมได้รับก็ร้อยเปอร์เซ็นต์นี่ผมก็จะได้รับอยู่แค่ยี่สิบสามสิบเปอร์เซ็นต์แค่นั้นนะครับ ที่ ของคุณภาพต้องเสื่อมไปนะครับอันนี้ก็ เอามาฝากให้ท่านผู้ชมและพี่น้องเกษตรกร ได้ รับรู้รับทราบกันนะครับ